แม่ครับโดยแบบนี้อาจจะไม่ติดทีมชาติก็ขอเรียนยินดีที่เป็นสมัยได้ก็ได้นะครับถ้าจะขอจะให้สามารถที่เราร่วมสนับสนุนให้กับทีมน้องออกต่อได้นะครับวันนี้ไม่พบกันสําหรับครับ เอเสียงมือปุ้ยกับท่านผู้นั้นทำประจำทีมงานวันนี้เป็นแม่พากย์เพลงงานงานหอมนะครับโดยการบรหารของท่านผู้นี้คุณว่าชินเกะนะครับที่บริหารงา